แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปตาม
บ้า
ตามกรอบเวลา
พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
พูดอะไรไม่รู้ เกี่ยวอะไรอ่ะ
ตีปี๊บไป
เกี่ยวอะไรภูมิใจไทยอ่ะ
โดนด้วย
เอาเร็วๆ
มาแล้วครับ
พี่หน่อย
พี่หน่อยนี่ ข้าง
พี่หน่อยนี่
ข้างเลยอยู่ข้างเลย
พี่พูดสรุป
อ้าว
อ๋อเดี๋ยวถามการเมือง เดี๋ยวถามการเมืองออกก่อนแล้วถามการเมืองเดี๋ยวดราม่า
นายมัน
เดี๋ยวเรื่องสปีดามาแล้ว
ซาบิดา
ประเทศ
ซาบิดา ไปขาไปไหน
เลขากวาง หัวหน้าเรียก
ไม่เอาเอาปาก
ทำไมผู้สมัครอยู่ไม่ได้
ไม่มันเป็นการ
การถามเรื่องการเมืองค่ะ
อ๋อเหรอ เซฟ
เลี่ยงค่ะ save เอาไว้ก่อน
พอเมื่อเช้าข่าว
save ไว้ก่อน
เริ่มเลย
ได้ฟังการ Exclusive Talk ของคุณทักษิณชินวัตรแล้วแต่พรรคภูมิใจไทยประมาณเกือบครึ่งรายการค่ะฟังแล้วเป็น
เหมือนจัดมาเพื่อภูมิใจไทยเลย
ไม่ได้ฟังพอดีพวกเราลงพื้นที่ นะครับตั้งแต่ออกจากรัฐบาลมา พลพรรคภูมิใจไทยทุกคน จะไม่ยอม เสียเวลากับเรื่องที่ ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนนะครับ พวกเราทุกคนนี่ ลงพื้นที่หมด ช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา
คุณทักษิณบอกว่าที่จริงท่านนายกอยากให้ภูมิใจไทยอยู่ร่วมรัฐบาลต่อแต่แค่เสียเก้าอี้มท.1ไปภูมิใจไทย
ก็เชื่อว่าท่านนายกอยากให้อยู่ แต่คุณพ่อท่านนายกหรือว่าคนอื่นๆนี้ไม่มั่นใจนะครับไล่ทุกวันเลย
แต่เขาแค่บอกว่าเราเสียเก้าอี้มท.1ไปเราก็เลยแบบเหมือนออกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดู แบบเหมือนแค่เก้าอี้เดียวเองไม่ร่วมรัฐบาลต่อ
ก็ ถ้าไม่รักษาข้อตกลงไม่รักษาสัญญากันไว้แล้วก็ไม่มีสปิริตของการอยู่ร่วมกันมันก็เราก็คงก็เป็นทางเลือกเดียวของเรานะครับ แล้วก็ที่เราออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องคลิปที่ทำให้ เราเห็นว่าเกียรติภูมิของประเทศไทยเนี่ย ถูก ย่ำยีนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่เราจะต้องมา ช่วยกันแก้ไขเพราะว่า มันไม่มีทางที่ ประเทศใดก็ตามถ้าทะเลาะกับเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยมันจะเกิด ความ สงบสุขแล้วก็เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ตามเขตชายแดน
คุณทักษิณบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองง่ายกว่าหมูอีกจากที่เราสัมผัสเนี่ยง่ายอย่างนั้นไหมฮะในการพูดคุยกับคุณทักษิณ
ผมไม่ได้
เพราะท่านบอกว่า
ก็พูดคุยกับทาง ล่าสุดก็คุยกับทางท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ แล้วก็ แล้วพอได้รับแจ้งมา ซึ่งเรารับข้อเสนอของทางพรรคเพื่อไทยไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยที่บอกว่าพอออกมาปุ๊บก็ใส่กันใหญ่เลยว่าไม่ให้ความร่วมมือบ้างนะครับไม่มีผลงานบ้างนี่ผมว่าผมกล้าท้านะ ด้วยความมั่นใจด้วยนะ ว่าสมัยที่เราอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับเราเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นทำทุกอย่างปราบปรามยาเสพติดจัดระเบียบสังคมบ่อนการพนันนะครับค้าประเวณีนะปืนอาวุธปืนทั้งหลายที่ทุกวันนี้พกไม่ได้นะครับต่ออายุใบอนุญาตไม่ได้นี่พรรคภูมิใจไทยล้วนๆเลยนะครับสิ่งที่เราไม่ให้ความร่วมมือก็คือสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นโทษกับพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นโทษกับประเทศก็คือเรื่องคาสิโนนะครับเรื่องพนันออนไลน์นะอันนี้ก็คือก็ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ให้ความร่วมมือแต่ว่าตอนที่อยู่ร่วมรัฐบาลกันเราก็บอกไปแล้วว่า <coughs> สปิริตของความการอยู่ร่วมรัฐบาลกันถ้าทุกพรรคเห็นด้วยเราก็จำเป็นนะครับแต่ว่าก็จะมาใส่เงื่อนไขต่างๆในขั้นตอนการร่างกฎหมายนะครับแต่พอเราออกมาตรงนี้แล้วก็ชัดเจนนะครับว่าพรรคถ้าใครไม่อยากได้คาสิโนไม่อยากให้มีคาสิโนเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่อยากให้มีการพนันออนไลน์นะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่อยากให้มีการพนันออนไลน์เป็นกฎหมายก็ขอให้เลือกพรรคภูมิใจไทยนะครับเราจะขัดขวางแล้วก็ต่อต้านการออกกฎหมายคาสิโนแล้วก็เรื่องของการพนันออนไลน์นะครับ
พอพูดถึงเรื่องมหาดไทย
มีการโยนถามว่าถ้าเกิดการEntertainment Complex แบบไม่มีคาสิโนเขาบอกว่าให้บริษัทชิโนไทยมาลองทำ
ไม่ต้องซิโนไทยทำหรอกครับบริษัทสยามพิวัตรก็ทำแล้วเจริญเติบโตจะตายดูไอคอนสยามอันนั้น Entertainment Complex ก็เปล่ามีทั้งห้างมีทั้งโรงหนังมีทั้งภัตตาคารมีทั้งศูนย์ประชุมมีทั้งสนามสวนเด็กเล่นดูที่สยามพารากอน <laughs> สยามพารากอน
เขาจะหาที่ให้
นะครับ
เขาบอกว่าเขา
เขาก็หาที่ให้
เขาจะหาที่ให้
ถ้าเกิดถ้าทำได้จะหาที่ให้
ก็ไม่เป็นไรละครับเราเอาให้คนที่อยู่ในอาชีพนั้นทำดีกว่าสิ่งที่เรากังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือ กลายเป็นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนไทยได้ลงทุนแต่เป็นการเอื้อให้ต่างชาติกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต่างหากที่เข้ามาแล้วก็แทนที่จะมาเป็นการขาย ให้ ขายโครงการที่ดีนะครับสร้างการลงทุนมากมายคนไทยกลายเป็น เน้นการขายไลเซนส์นะครับซึ่งตรงนี้มากกว่าที่ จะมีความพยายามผลักดันกันซึ่งตรงนี้พรรคภูมิใจไทยแล้วก็พอเห็น แนวทางมาพอเห็นร่างเห็นการ หารือกันมาเนี่ยเราก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆ ไอ้ตัวที่บังหน้าคือ Entertainment Complex แต่ตัวที่อยู่ข้างหลังที่เป็นเป้าหมายก็คือคาสิโนซึ่ง เรา เห็นไหมครับ อะไรเกิดขึ้น ที่ประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ
พูดถึงเรื่องมหาดไทยเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนความพยายามของมท.1คนใหม่เนี่ยเขาจะเช็คบิลเรื่องของเขากระโดง เรามองยังไง
ตรงนั้นเป็นเรื่องของ คือทุกคนเข้ามามีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัย ก็ อย่าให้ว่าเป็นการเช็คบิลเพราะถ้าเช็คบิลเวลาพวกผมกลับไปผมก็เช็คบิลได้ต่อซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ต้องดูว่าอะไรถูกอะไรผิด ที่ดินเขากระโดง สมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่นะครับ ทั้งอธิบดีกรมที่ดินทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ ข้าราชการกรมที่ดินนะครับก็ยืนยันมากันหมดว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งการใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะสั่งการให้ออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับรัฐมนตรีไม่มีอำนาจ ไม่มีช่องไหนที่รัฐมนตรีเข้าไปได้เลย แล้วก็ที่พูดกันไปก็ ถ้าจะไปตรวจก็คงต้องไปตรวจศาล เพราะว่าคำพิพากษาของศาลออกมาแล้ว และคำพิพากษาของศาลเนี่ยออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2566 ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้น ถ้าจะแถลงว่าจะมาเช็คบิลจะมาตรวจสอบหรืออะไรทั้งหลายก็ส่วนใหญ่รัฐมนตรีเข้ามาใหม่ๆก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าถ้าทำแล้วมันไม่พบ ความผิดใดๆก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ กรุณาออกมานะครับมีจิตใจเป็นนักกีฬาออกมา แจ้งให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยว่า ไม่พบการกระทำที่ผิดใดๆ แล้วเข้ามาได้เลยเข้ามาตรวจสอบเพราะผมมั่นใจว่าสมัยที่ผมอยู่เนี่ย เราทำทุกอย่างนะครับถูกต้องตาม รัฐธรรมนูญตามกฎหมายตามระเบียบทุกอย่างนะครับ เอาเขากระโดงเราก็เดินหน้า ตรวจสอบทุกอย่างถ้าผิด นะครับลุยเลยนะครับ มีจดหมายมีหนังสือที่ผมได้ออกไปเอาพายก็เหมือนกัน นะครับ โครงการ ต่างๆเหมือนกันหมดนะครับโครงการที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย นะครับได้ทำทุกอย่าง โดยที่ไม่ได้ใช้อำนาจทางการเมืองเข้าไปไม่เคยกลั่นแกล้งข้าราชการ ไม่เคยย้ายข้าราชการตอนเข้ามา คนที่ได้ดิบได้ดีในยุคนี้ก็ ไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้ถูกย้ายไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งไม่ได้ถูกเก็บไปดองที่ไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้มัน พี่น้องประชาชนก็คงจะเห็นแล้วว่าการทำงานเนี่ยถ้าจะบอกว่า มีความเป็นมืออาชีพมีความยุติธรรม นะครับ มีคุณธรรมอันนี้ผมมั่นใจว่า พวกผมมีมากกว่า
และตอนนี้ค่ะที่ว่าทางด้านมท.1อะค่ะในปัจจุบันพยายามที่จะที่เขาเรียกว่าเอาข้าราชการสีน้ำเงินออกเนี้ยค่ะที่มีการสั่งงานให้ทำงานให้ได้ภายใน7 วันไม่งั้นจะสั่งเด้งเนี้ยค่ะ
ก็ คนที่มีอำนาจนะครับถ้าใช้อำนาจที่เป็นธรรม นะครับ ความ สงบสุขความผาสุกมันก็จะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองถ้าใช้อำนาจไม่เป็นธรรมนะครับอำนาจก็จะกลับมา ทำลายตัวเองในที่สุดไม่เคยมีใครใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมแล้วสามารถดำรงตนอยู่ได้แล้วก็ยึดอยู่ในอำนาจนั้นอย่างยั่งยืน ไอ้แบบมาชั่วคราว ลมเพลมพัดมาอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเวรกรรมของ ระบบการเมืองระบบราชการไทยนะครับเนี่ยถ้าจะให้ดีก็คือพ้นเวรพ้นกรรมก็คือต้องให้พรรคภูมิใจไทยเข้าไปบริหารบ้านเมืองนะครับ
พี่คุณอนุทินดูสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เบอร์ 2
ตอนนี้
ตลอดเลย
สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ค่ะดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะมีเรื่องของงูเห่าจากพรรคภูมิใจไทยที่ไปยกคะแนนเสียงให้ทางด้านของพรรครัฐบาลด้วย
ก็ คำว่าไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยเกิดที่ศรีสะเกษ แล้วก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งและเกิดที่ศรีสะเกษแล้วก็ถูกพับไป นะครับโดยพรรคเพื่อไทยว่าไม่มีแล้วไล่หนูตีงูเห่าเป็นวาทกรรมแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้มันไม่น่าจะมีคำว่าไล่หนูตีงูเห่า น่าจะเป็นคำว่าไล่หนูเขายังไล่อยู่ นะฮะแต่ว่าซื้องูเห่าแทนนะครับไม่ได้ตีงูเห่า
ใครซื้อ
ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่เชื่อว่าระบบการเมืองหรือว่าระบบ ใดๆก็ตามจะสามารถดำรงอยู่ได้โดยวิธีการซื้อ นะครับ เสียงจากสสพรรคอื่นที่ไม่ได้มีต้นกำเนิดอยู่ในพรรคนั้นแล้วก็เพื่อไป ประคับประคองรัฐบาลนั้นอยู่ สภาพ ทุกอย่างก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าผลโพลเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องเร่งแก้ปัญหาเหล่านี้ผลโพลแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่า ประชาชนไม่ต้องการให้รัฐบาลชุดนี้ได้บริหารประเทศต่อไปนะครับซึ่งก็ ผลโพลก็ตรงกับเจตนารมณ์พรรคภูมิใจไทย เราก็เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้คงหมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศไปแล้ว นะครับจึงได้ถอนตัวออกมานะครับ
ถ้าดูยื้อกันไปแบบนี้จะอยู่ได้อีกนานไหมคะถ้าเกิดดูสถานการณ์
ไม่ได้ยื้อเลยครับทุกอย่างจะมีเวลาของมันนะครับ
หมายถึงทางรัฐบาลถ้ายื้อไปแบบนี้ค่ะจะมีอยู่ได้อีกนานไหมคะถ้าเกิดประเมินสถานการณ์
ไม่ได้ยื้อเลย ก็ทุกอย่างมีเวลาของมันครับเราก็ดูสถานการณ์ติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ให้ความสำคัญว่า รัฐบาลนี้จะ มีงูเห่ามาเพิ่มและจะทำให้เกิด ความมั่นคงยั่งยืนไอ้เรื่องความมั่นคงยั่งยืนสำหรับรัฐบาลนี้มันผมว่ามันจบไปแล้วนะครับ มันนับเป็น วันๆเดือนๆแต่ว่าทำยังไงไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชนมากกว่าเพราะฉะนั้น ที่พรรคภูมิใจไทย ทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็คือไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับความการดำรงอยู่ของรัฐบาลนะครับเราลงหาพี่น้องประชาชนนะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้เขามั่นใจว่า ถ้า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในทุกวันนี้จะได้รับการคลี่คลายอย่างแน่นอนถ้าเรามีปัญหา กับเพื่อนบ้านอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วทุกอย่างต้องเกิดขึ้นจากการเจรจานะครับแล้วถ้าเกิดปัญหาเยอะกันขนาดนี้ ปัญหาระหว่างผู้นำสองประเทศเยอะกันขนาดนี้นะครับ มีความขัดแย้งที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็กว้าง นะครับยากที่จะบรรจบกันได้เนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนคนเจรจาอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีสหรัฐเองนะครับหรือเรื่องของปัญหาของเพื่อนบ้านซึ่งมี ผลกระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับ7จังหวัด นะครับนอกจาก7จังหวัดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ค้าขายกับ7จังหวัดนี้ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยมันสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรา พี่น้องประชาชนต้องให้ความสนใจแล้วก็ จริงๆท่านพี่น้องประชาชนก็ได้สะท้อนออกมาจากผลโพลซึ่งเป็นผลโพลที่ทำ ในกรุงเทพด้วยนะครับก็อย่างชัดเจนแล้วว่าผลโพลออกมาเป็นอย่างไร
แต่คุณทักษิณเขาพูดชัดเจนนะคะว่าเขายังอยู่การเมืองไทยตอนนี้ไม่มีทางถึงทางตันแน่นอน สรุปว่าตันไหมคะ
ก็มันไม่ถึงทางตันแต่มันก็ไม่ถึงจุดหมาย มันก็วนไปวนมานะครับไอ้ทางตันเนี่ยมันบางทีถึงทางตันมันอาจจะดีกว่าเพราะมันจะได้ เปลี่ยนอะไรได้ง่ายๆแต่ไอ้วนไปวนมาแล้วก็อยู่ที่เดิม เนี่ย วน วกไปวกมาเข้าซอยนั้นซอยนี้แล้วเสร็จแล้วกลับมาอยู่จุดเดิมนะครับปัญหาต่างๆก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขผมว่าสิ่งนี้น่ากลัวมากกว่าเจอทางตันนะครับ
หัวหน้าครับตรวจสอบแล้วเจ้าของฟาร์มงูที่มาดิวนี่สีอะไรนะ
มาดิวมาดิว
ค่ายอันไหนเจ้าของฟาร์มงูที่มาซื้อ
<laughs>
จากการตรวจสอบ
ฟ้าร้องแล้ว
เข้า
ฟ้าร้องเลย
ฟ้าเป็นพยาน
ฟ้าพยานนะ
<laughs>
สีไหนครับ
อะไรนะ
สี
ที่เขามาดิวนี่พรรคไหน
จากไหนครับ
คนอยู่ในวงการก็รู้หมดนักข่าวถามก็รู้
ก็จะให้ตอบ
จะดำเนินการยังไง
จะดำเนินการยังไงสามคนเนี่ยเขาถามอ๋อโอเค insert นะ insert
โอเค
ไหนนะสีใหม่นะเอาอีกรอบ
ประชุมพรรคก่อน
แล้วจะดำเนินการยังไงอ่ะ
ขับไหม
ครับ
ครับผม
ต้อง
ขอบคุณครับ
ท่านเลขาต้องขับไหมคะ
อุ้ยอุ้ยไป
ท่านเลขา
หน้าไปทางนี้ค่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวมีประชุมพรรคครับ
กินข้าวไปทางนี้ทางนี้ลูก
เดี๋ยวมีประชุมพรรคพรุ่งนี้ครับ
ประชุมพรรคก่อน ประชุมกกบหก่อน
หนูจะกลับไปทันไหมน่ะ
เบอร์2นะครับวันที่
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
เบอร์2นะครับ
ชาร์จทายอิน
เบอร์2นะครับเบอร์2
วันนี้เรามาคุยเรื่อง
สอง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  insert ด้วยนะครับ insert ด้วยนะครับ insert ด้วยนะครับ
เกตเอาอีกได้ไหม
สีอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยที่ชี้อ่ะ
ผมรู้สีอะไร สีสะเกตเบอร์2โอเคเลย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็นโดยประเด็นหลักๆเนี่ยคือประเด็นทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีที่ไปพูดผ่านรายการ Nation Exclusive Talk นะครับ เรื่องเกี่ยวกับหากิจทางตันนะครับแล้วก็พูดถึงกระทรวงมหาดไทยพูดไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลว่าไม่ได้อยากให้ถอนแต่คุณอนุทินไปเองเพราะว่าไม่ได้คุมกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณอนุทินก็ย้อนถามไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยากให้อยู่ต่อแต่ว่าตัวของคุณพ่อของนายกรัฐมนตรีเนี่ยตนเองไม่ทราบนะครับรวมถึงเรื่องของบทบาทการทำงานของกระทรวงมหาดไทยที่บอกว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยทำงานได้ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลตัวของคุณอนุทินก็บอกว่าขอท้าเลยนะครับว่ากระทรวงมหาดไทยในสังกัดของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีทั้งเรื่องของปราบปรามยาเสพติดอาวุธปืนต่างๆนะครับและก็เชื่อว่าทำงาน ได้ มีผลงานมากพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของงูเห่านะครับก็บอกว่าตอนนี้มันมีเรื่องของวาทกรรมไล่หนูตีงูเห่ามาก่อนหน้านี้นะครับแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นวาทกรรม ไล่หนูซื้องูเห่านะครับอันนั้นคือวาทกรรมที่ตัวของคุณอนุทินตั้งชื่อไว้ให้นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาอีกครั้งในการเลือกตั้งศรีสะเกษเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าการเมืองค่อนข้างดุเดือดนะครับหลังจากนี้ต้องมารอดูการตอบโต้กันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ตัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลจะขึ้นปราศัยด้วยนะครับที่เทศบาล ขออภัยครับ เดี๋ยวตัวของคุณอนุทินนะครับมีกำหนดการในเวลา 14 นาฬิกานะครับคุณผู้ชมครับจะขึ้นปราศัยที่เทศบาลโพกระสังนะครับ อำเภอหนองหานนะครับเพื่อหนุนตัวของคุณจิตวันนะครับสู้ศึกเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปรอติดตามกันนะครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ